สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราวันนี้คือ ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูอัปเดตความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะ โรแมนต์นะคะ รู้สึกอยากมอบความรัก ความโรแมนติก อยากทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันโรแมนติก มันแสนหวานอะไรอย่างนั้นนะนะคะ อืม Find out what is important นะคะ คือหมายถึงเขากำลังค้นหาอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณอยากนั่น แล้วเขาก็จะทำมันด้วยนะ นะคะ ค้นหาว่าคุณชอบอะไร อยากรู้ว่าคุณชอบอะไรนะนะคะ อยากอยู่ใกล้คุณ อยาก อยากโรแมนติก อยาก คืออยากแสดงความรัก ความโรแมนติกกับคุณน่ะ เออ นะคะกำลัง กำลังสนใจแบบสนใจหนักมากว่า เฮ้ย คุณชอบอะไรนะคะ คุณอยาก คุณแบบชอบอะไร เขาอยากทำให้ ช่วงนี้นะคะ โอ้โห มา มองให้ลึกลงไปในใจของเธอ แล้วเธอจะรู้สึกถึงความรักของฉัน <laughs> มองเข้าไปยังคะทุกคน ทุกคนมองเข้าไปในใจของทุกคนยัง ความรักของฉันที่มีต่อคุณนั้นลึกราวกับมหาสมุทร คนคนนี้น่าจะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหม หน้านิ่ง นิ่งๆ แต่แววตาของเขานะคะ มีความรู้สึกกับคุณมากมายนะคะ มากมายจนล้นเอ่อนะคะ มันดีปอะ ความรู้สึกมันดีปมากนะคะ โอบกอดกันและกัน คุณจะพบชิ้นส่วนที่หายไปฟ้ามีความรู้สึกว่า คุณคือสิ่งที่เขาตามหานะคะ นะ หรือไม่เขาก็อยากให้คุณ อยากอยู่ในอ้อมกอดของคุณ อยากโรแมนติกกันน่ะ อืม อะไรอย่างนั้นนะคะ เขาชอบคุณมากเลยนะ ถ้าเขานะคะ อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกหรืออะไรก็ตามนะ แต่เขาอบอุ่นใจที่มีคุณนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่โอบกอดเขาอะ ทั้งที่ไม่ใช่โอบกอดนะ แต่มันมีความรู้สึกเหมือนได้รับความอบอุ่นนะคะ ได้รับความอบอุ่น ขาดความอบอุ่นเหรอคะ เออ นะคะ เขาอยากอยู่ในอ้อมกอดของคุณนะคะ อยากอยู่ในอ้อมกอดของคุณ Clear your energy ถ้าคุณคิดไม่ดีกับเขาหรือว่าคิดลบกับเขา เขาอยากให้คุณคิดใหม่นะนะคะ Clear your energy นะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการรับปากในอนาคต คำมั่นสัญญา promise of the future นะคะ คือคำมั่นสัญญาคืออะไรก็ตามที่พูดไว้แล้ว รับปากไว้แล้วว่าจะทำหรืออะไรก็ตามนะ มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะทำมันด้วยนะคะนิ่งนะ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยพูดอะไร แต่เขาอยากอยู่ใกล้คุณนะ อยากแสดงความโรแมนติกกับคุณนะคะ อยากมีช่วงเวลาที่แสนหวานร่วมกันเนาะนะคะ เนี่ย clean it up อีกแล้วนะ การทำความสะอาด การ clear your energy การเคลียร์พลังงาน ถ้าตอนนี้พลังงานมันรู้สึกว่ามันไม่ดีนี่เขา soulmate นะคะ soulmate เขาผูกพันกับคุณมากแหละนะ เหมือนคนที่ตามหา เหมือนรักในอดีตชาติ ผูกพันกันมากๆนะคะ เชื่อมถึงกันได้ เขารู้สึกเช่นนั้นนะคะ รู้สึกว่าคุณคือคือเนื้อคู่ของเขา แล้ว clear it up เนี่ย การทำความสะอาดเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่าถ้าเฮ้ย ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นตัวที่ทำลายความสัมพันธ์ของเรา หรือมันทำให้ความสัมพันธ์ไม่โอเคนะ นะคะ มันรู้สึกว่าแย่หรืออะไรเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาจะเคลียร์ให้นะ นะคะ no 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 คืออะไร no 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 นะคะ อาจจะไม่ใช่เวลานี้นะ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ no นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้หรืออะไรก็ตาม อาจจะ within the next few weeks นะคะ ภายในไม่กี่สัปดาห์ อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ หรืออาจจะไม่ใช่ตอนนี้ แต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาถัดไปนะ เหมือนคนที่ขอเวลาอะไรอย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่เวลาอันใกล้หรอกนะนะคะเขามีอะไรจะทำให้คุณหรือเปล่า เขามีอะไรที่รับปากคุณไว้ในอนาคตอันใกล้นี้ไหม จะทำอะไรไหม Love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนนะนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ แต่พวกคุณผูกพันกันมากๆ รักกันมากๆนะ It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรให้มันมากเนาะ รักตัวเอง ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ เขาก็อยากให้ทำเช่นนั้น เขาก็อยากให้คุณดูแลตัวเองนะนะคะ มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ ความสงบ ความเป็นธรรมชาตินะคะ อายุยืนการป้องกันต่ออายุธรรมชาติ อืม ต่ออายุ เพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันไม่ได้อย่าคิดว่า เอ้ย มัน มันจะไปต่อกันได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย ฟ้ามีความรู้สึกว่า อืม บิวตี้นะ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มองว่าคนรักของคุณช่างสวยงาม และคุณก็รักเขาอย่างมากมายเหลือเกินนะคะ Love Sexuality คิดเรื่อง สิบแปด บวกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ย มีความงามพลังของผู้หญิงรักเรื่องเพศนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณหรอ เขารู้สึกว่าคุณน่าลุ่มหลง น่าหลงไหล เขารักคุณ แล้วเขาอยากที่จะ สิบแปด บวกด้วยนะนะคะ ช่างงดงามเหลือเกินนะ ช่างมีพลังนะคะ มีอำนาจเหนือจิตใจเขามากๆเนาะนะคะ ความเป็นธรรมชาติของคุณ ตัวคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ฟ้ามีความรู้สึกว่าแม้ว่าบางครั้งนะคะ มันอาจจะดู เขาอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือตัวคุณก็ได้นะนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าคุณก็ช่างน่าหลงไหลเหลือเกิน เอาจริงๆนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ถูกรักถูกเสน่หามากๆเลยนะคะ เขารักคุณมากๆ คุณงดงามที่สุดแล้วบนโลกใบนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะรักคู่ของคุณมากๆ แล้วเขาก็เป็นหนึ่งเดียวนะคะ ในใจของคุณนะ คุณอยากดูแลเขานะคะ อยากเคลียร์ แล้วก็มีความผูกพัน อยากอะไรที่อยากทำในอนาคตนะคะ อยากอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน อยากรักโรแมนติกแสนหวาน อะไรอย่างนั้นนะนะ ความรักที่แบบลึกซึ้งนะคะ ลึกซึ้งนะ แม้อาจจะบางครั้งอาจจะไม่ได้พูดออกไปนะ แต่ความรู้สึกมันสื่อถึงกันได้ด้วยพลังงานของเนื้อคู่โซเมตอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ คุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรกันนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ฟ้าไม่เอาดีกว่า จะเป็นยังไงก็ตามพวกคุณก็รักกันอยู่ดีนะคะ เอาความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาดีกว่าในเวลานี้นะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ทำไมต้องบอก clear your energy คุณรู้สึกไม่ดีกับเขาหรอ คุณรู้สึกน้อยหรือคุณรู้สึกอะไรนะคะ เขาบอกว่านะ มันปลอดภัยที่จะรักนะ คุณแค่รักตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองนะคะ Temperance นะคะ กำลังสมดุลพลังงานตัวเองอยู่หรือเปล่า อืม เหมือนอยากไปอ่ะ เนี่ยนะคะ หกดาบ ความรู้สึกของคุณ อยากหนีปัญหา อยากออกจากปัญหาแล้ว แต่กำลัง ชั่งใจอยู่ หรือ ปรับอารมณ์ตัวเองอยู่นะนะคะ กำลังวางแผนจัดการกับตัวเอง หรือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่า อืม หนึ่งเหรียญ คือถ้าเขามีอะไรกันหรือเปล่า ห่างกันไหมเนี่ย เดทก็มา เอาจริงๆนะ มันเหมือนคนที่แบบว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปต่อดีไหมนะคะ ประมาณนั้นจะออกมาดีไหม อะไรอย่างนั้นนะคะ เหมือนอยากออกมาเลย หรือว่า ต่อให้พวกคุณอยู่ห่างกัน นะ พวกคุณก็ เชื่อมต่อกันได้เสมอ รับรู้ความรู้สึกกันได้เสมอ ในกรณีที่ไม่มีประเด็นนะ นะคะ ว่ามีความรู้สึกว่าเขาพิสูจน์ให้คุณเห็นนะ ว่าเขา มีแค่คุณ แล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างได้เพื่อคุณนะคะ transformation นะ date นะคะ อืม เปลี่ยนแปลงและมอบเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่คุณได้รับมาแล้วของขวัญ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าโชคดีที่มีเขาอะไรอย่างนั้นนะนะนะคะ เออ เหมือนเขาพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้รู้แล้วความรู้สึกว่า เออ มันโชคดีนะ ต่อให้เราอยู่ห่างกันนะคะ ต่อให้ไม่ได้เจอกัน มันก็พลังงานเชื่อมถึงกันได้ แล้วมันโชคดีจริงๆที่เขานะคะ รู้จักที่จะปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรที่พิสูจน์ว่าคุณยังเป็นคนที่สำคัญนะ คนที่เป็นคนที่อยู่ในใจแล้วเขาอยากที่จะ ดูแลอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ อ่ะ แล้วในกรณีที่มีประเด็นกัน คุณก็เหมือนคนที่ กำลังรู้สึกว่า เอ้ย กำลังปรับอารมณ์ตัวเองว่าจะเอายังไง ถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น หรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาส อะไรอย่างนั้นนะนะ นะคะ ประมาณนั้นเลย มัน มันเหมือนคนที่แบบ มีสองกรณีคือห่างกันต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนนะ แต่มันมอบความรู้สึกดีๆ แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อคุณแล้วนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือ ห่างกันเลย ไม่คุยกัน หรืออยากออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ รอให้เขาพิสูจน์ตัวเอง รอให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คุณพร้อมที่จะมอบโอกาสนี้คุณ นะคะ อยู่แล้วเนาะ ความรู้สึกของเขาในเวลานี้เป็นอย่างไรนะคะ ราชินีถือดาบ <laughs> คุณมีผลต่อใจเขามากเลยนะ คุณนิ่ง คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยว คุณ ว้าวนะคะ คุณช่าง อดทนมากๆอะไรอย่างนั้นนะนะ เขาก็รักนะ ต่อให้คุณร้ายยังไงเขาก็รักนะคะ โอเค ต่อให้คุณจะตัดเขา เขาก็อยากที่จะขอโอกาสอยู่ดีนะ ในกรณีเนี่ย เขาลุ่มหลงในตัวคุณมากๆนะคะ เดวิล เขาไปจากคุณไม่ได้หรอก เพราะเขารักคุณมากนะคะ รักจนเอ่อล้น รักเหลือเกิน ทำคือคุณมีอำนาจเหนือใจเขามากๆนะนะคะ มันอาจจะเหมือนเขาวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ นะคะ อืม ที่นิ่งๆอ่ะ มันเหมือนวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่านิ่งๆเนี่ย รอที่จะเข้าหาคุณ อ่า ในกรณีที่ห่างกัน ในกรณีที่คุณคิดอยากที่จะห่างจากเขาหรือมันห่างกันแล้วนะ รอเขา transform ตัวเองเนี่ยนะคะ เขาก็มองว่าต่อให้คุณอยากตัดเขาแค่ไหน เขาก็จะไม่ไปไหนจากคุณหรอกนะ เขารอที่จะเข้าหาคุณนะ เหมือนรอให้คุณนิ่ง เหมือนรอให้คุณใจเย็นลงหรือสงบลงอะไรอย่างนั้นน่ะนะ นะคะ ประมาณนั้น เออ ให้เวลาคุณได้ ได้อยู่กับตัวเองเนาะ ต่อให้เขานิ่งแต่เขาวุ่นวายนะ เขาไม่ได้สงบนะคะ เขาลุ่มหลง เขาฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาสิเนหาในตัวคุณมากๆ รักคุณมากๆนะ ประมาณนั้นเลยต่อ อืม ไม่ว่ากรณีไหนก็ตามนะคะ คนคนนี้จะไม่ไปไหนจากคุณนะ เขาอาจจะนิ่งดูสถานการณ์วางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แล้วเขาอยากจะทำเพื่อคุณมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ดีเนาะนะคะ รักอยู่ดีอ่ะขาดคุณไม่ได้ เหมือนมันมีอะไรผูกมัด เหมือนมีอะไรที่มันดึงไว้นะคะ เหมือนมีอะไรที่มันมีแรงดึงดูดมากๆ อยู่ตรงนี้นะ สิเนหาลุ่มหลงนะคะ บอกแล้ว beauty love sexuality ลุ่มหลงเรื่อง สิบแปด บวก อย่างนี้ด้วยนะนะคะ ถ้าคุณและเขามีเรื่อง สิบแปด บวกกันแล้ว หรือมันมีอะไรที่ส่อแววแบบ อ่า ถ้าห่างไกลกันก็อาจจะมีแบบว่าเล่น <laughs> เซ็กโฟน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เขาชอบนะคะ เขาชอบทุกอย่างที่คุณทำให้กับเขาเนาะนะคะ ประมาณนั้นแหละ เออ มาดูข้อความของเขาหน่อย ข้อความของเขาถึงคุณนะนะคะหรือเขาก็คิดเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณ <laughs> นะ เขาหวังว่าเขาจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้นะคะ บอกแล้วว่าคนคนนี้อยากดูแลคุณ อยากดูแลคุณ อยากเอาใจใส่คุณเนาะนะคะ เขาบอกว่าฉันไม่ยอมให้คุณเข้าใกล้ฉัน อืม โควิดหรือเปล่า สถานการณ์ตอนนี้ห่างกันสักพักนะคะ เขาเป็นคนที่จากมาก่อนหรือเปล่า เขาจากในกรณีที่มีประเด็นกันนะ เขาเป็นคนที่จากคุณไปก่อนหรือเปล่า แล้วเขาก็หวังว่าเราเนี่ยนะคะ อาจจะต้องแบบห่างกัน คำว่าจากนะ อาจจะต้องแบบ เอ้ย ต้องไป ต้องห่างนะ มันจำเป็นต้องไป หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ แล้วเขาบอกว่าเขานะคะ หวังว่านะคะ คุณและเขาเนี่ยจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอยู่ด้วยกันอีกนะนะคะ มีความหวังเช่นนั้นนะคะ เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขาจากคุณ บอกแล้วคนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะ นิ่งๆนะคะ เป็นคนนิ่งแล้วมีแผนการนะ ต่อให้เขานิ่งมันมีแผนการ แต่ว่าดูสิ รักคุณมาก ลุ่มหลงในตัวคุณมาก ไม่ไปไหนเลย เหมือนโดนมัดอยู่กับคุณน่ะนะคะ อืม ในกรณีที่คุณอยากตัดเขาอ่ะ เขาก็จะไม่ไปไหน เขาก็จะมาง้อคุณอยู่ดีเนาะ แต่ในกรณีที่ ไม่ได้มีประเด็นกันเลย เขามองว่าคุณเก่งมากนะ คุณเข้มแข็งมากๆนะคะ นะ คุณอดทนรอเขาหรืออะไรก็ตาม มันมีความรู้สึกเช่นนั้น อดทนกับเขามากๆ หรือตัวเขาก็ไม่ใช่คนที่ เลิศเลอ เพอร์เฟกต์ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็อดทนกับเขามากๆ ฟ้ามีความรู้สึกว่า เขา อยากที่จะ มอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนะนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยเนาะ เขาซาบซึ้งนะคะ บทเรียนทางจิตวิญญาณ เหมือนคนที่พัฒนา transform ตัวเองอยู่นะนะคะ แล้วเขาผูกพันกับคุณมากๆ แน่นอนมันมีความรู้สึกเป็น soul connection อยู่ตรงนี้ soulmate อยู่ตรงนี้เนาะนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะแบบ เนี่ย แล้วถ้ามีคนพูดถึงคุณนะ เขาก็จะแบบ ถ้ามีใครจะอาจจะพูดไม่ดีก็ได้นะ เกี่ยวกับคุณเนี่ย เขาก็จะไม่สนใจนะคะ เขาไม่สนใจ เขารู้แต่ว่าเขา เขาต้องการคุณแค่นั้น เออ ใคร อาจจะบอกว่า เอ้ย ห่างกันขนาดเนี้ย อืม เขามีคนใหม่หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตเขา ไม่ใช่เป็นของเขาอีกแล้ว ไม่ได้มีแค่เขาแค่คนเดียว เหมือนประมาณแบบว่าก่อนหน้านี้ถ้าเขาเป็นโสดนะ เขาก็คิดว่าเขา อยู่ได้คนเดียว มีความสุขคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เออ เขามีคุณเข้ามา มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะนะคะ ไม่ได้เป็นโสดแล้วนะ เออ มีคนรักแล้วนะ <laughs> นะคะ ความรักของเขาอาจจะลึกซึ้งหน่อยนะ <laughs> อาจจะลึกหน่อยนะคะ เพื่อนๆต้องดำน้ำเก่งนะคะ ไปค้นหัวใจของเขากัน มาดูหน่อย ไพ่นะคะ อนาคตนะคะ คุณและเขาหน่อยค่ะ เขาอยากทำอะไร เขารู้สึกยังไงนะคะ มันเหมือนเป็นการอดทนรอนะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เป็นการอดทนรอมากๆเลย หรือถ้าใครอยากมีลูกนะ มีโอกาสที่จะมีลูกด้วยกันนะคะ การติดต่อสื่อสาร อืม ก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ แต่มันเป็นการอดทนรออยู่เนาะนะคะ เพราะว่ามันยังมีอุปสรรคอยู่ ป้ามองว่าคุณจะได้คุยกันนะ ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ คุณมีความสุขอย่างแน่นอน ฟ้ามีความรู้สึกว่า เอ้ย มันได้รับการเติมเต็มนะ Queen of Chalice นะคะ คุณได้รับความสุขการเติมเต็มอยู่แล้วเนาะ ต่อให้แบบมีอุปสรรคและปัญหาก็ตามนะคะ เดทมาอีกแล้ว โอ้ย กระจุยกระจายนะคะ The Fool Tower โอเค ในกรณีที่มีปัญหากันนะ นะคะ จบกันไปทะเลาะกันไปมามาหายหายหรือไม่ชัดเจนอะไรก็ตามนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าจะนะคะ เขาอยากขอโอกาสนะนะคะ หรือในกรณีที่อุปสรรคและปัญหากั้นระหว่างคุณและเขาเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกำลังจะจบนะ อิสระการจบลงนะคะ นี่เขากำลังคิดที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ มีแผนการ มีความรู้สึกอยากทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อใครสักคนหนึ่ง อืม ว้าว ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรเพื่อให้มันมั่นคงในอนาคตเนาะ ราชาถือไม้เท้าคนนี้กำลังที่จะขอโอกาสจากคุณเพื่อที่เขาจะขอโอกาสเนี้ยได้อยู่เคียงข้างคุณอีกครั้งหนึ่ง ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ และได้กลับมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ หรือในกรณีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่ารอนะคะ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ให้สถานการณ์มันจบลง สถานการณ์มันดีขึ้น รอเป็นอิสระจากตรงนั้นนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ รักแล้วก็รอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย ให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง แล้วมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือคนคนนี้กำลัง transform อยู่นะกำลัง transform ตัวเองเพื่อคุณอยู่ในกรณีที่มีประเด็นกันนะ เพราะว่าเขาอยากที่จะทำกลับมาเป็นเหมือนเดิม และเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ it is safe for you to love อะมันปลอดภัยที่จะรัก หรือเขากำลังทำวางแผนนะคะ ที่จะเก็บเงินทำงานเพื่อแต่งงานหรือกลับมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องอดทนรอหน่อยนะคะฟ้ามีความรู้สึกว่าพวกคุณจะได้สมหวังกันอย่างแน่นอน ได้ครองคู่นะคะ เป็นเนื้อคู่ที่จะได้แต่งงานได้ครองคู่กันนะ แล้วเขาอยากที่จะทำให้มันดีด้วย ให้คุณมีความสุขที่ได้มีเขา พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาสามารถปกป้องดูแลคุณได้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์คือไม่ขาดตกบกพร่องอะไรอย่างนั้นนะ อืม ประมาณนั้นเลยเนาะนะคะอ่ะถ้าไม่ได้คุยกันจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะ แต่อุปสรรคยังมีอยู่นะคะ ยังต้องรักยังรออยู่ แต่ว่ามันมันถูกเติมเต็มมา มันมีความสุขนะคะ ในการรอครั้งนี้ฟ้ามีความรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงมากๆในชีวิตนะ การได้รับอิสระการเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันด้วยนะคะ เนี่ย ขอโอกาสแต่งงานของคู่เนาะ โอเคนะ ถ้าอยากแนะนำอะไรนะคะแปดเหรียญ The Sun สวยงามจังนะคะ สองเหรียญ Judgment นะคะ ราชินีถือถ้วย คนที่เต็มไปด้วยความสุข คนที่เติมเต็มไปด้วยความสุข ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เขาก็จะมอบแต่อยากดูแลคุณ อยากมอบความสุข เป็น คือมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ ความรัก ความแสนหวาน ความโรแมนติกนะคะ รักคุณมากๆ แล้วในกรณีที่คุณเป็นผู้หญิง คุณจะถูกรักถูกเติมเต็มจนเอ่อล้นนะคะ มันมีแต่รอยยิ้มความสุขอยู่ตรงนี้ Judgment คือการคืนดี คือการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกจะได้รับการปลดปล่อยเมื่อถึงเวลานะ การหวนกลับคืนไพ่ดีมามากนะคะ The Sun เนาะนะคะ เออ การมุมานะของใครสักคนหนึ่ง พยายามของใครสักคนหนึ่ง ทุ่มเทของใครสักคนหนึ่งเพื่อนะคะ เพื่อสิ่งนี้ คุณและเขาถ้ามีบุตรด้วยกันนะ เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ เพื่อที่จะกลับมานะคะ เขาอาจจะบุตรเนี่ยอาจจะเป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โซ่คล้องใจอะไรอย่างนั้นนะคะ ทำให้ใครคนหนึ่งนะ สามารถที่จะทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาเข้ามาในชีวิตเนาะ กลับมาคืนดีกัน หรือในกรณีที่ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะ นะคะ ก็คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทำให้คุณมีความสุข และเขาก็อยากใช้ชีวิตกับคุณ อยากมีลูกกับคุณค่ะ ฟ้ามีความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ นะ นะคะ อยากมีลูกด้วยกัน เออ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือนะ มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ การกลับมาของคนเก่าคนนี้ของคุณ หรือการกลับมาหวนกลับคืนมาหากันอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้มันมีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่ความสุขเนาะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ